ขึ้นยัง
ขึ้นเลยไม่เห็นขึ้นเลย
จริงเหรอ วอร์มไลท์วอร์มไลท์ ขึ้นยัง วอร์มไลท์วอร์มไลท์ เบอร์วอลมาแล้ว อ่ะให้เวลาอีก สองนาที เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่า หลายๆคนถามจริงๆเรื่องนี้ถามกันมาเยอะมากเลยนะวอ ใน Twitter อะ ฮะเขาถามว่า เออตอนที่แบบพี่แบงค์ที่ไปเจอพี่วออะไรเงี้ยแบบครั้งแรกแล้วทำไมแบบ ตอนนั้นทำไมนะ
ไม่บอกครับเป็นเป็นความลับ รอสัมภาษณ์รอรอตอบคำถามงาน
โอ้โหสัมภาษณ์ไปหลายรายการแล้วป่ะวอ
งานใหญ่มาก
มาแกงใครออริยิน ไม่คือ มันมีหนึ่งคำถามใน Twitter ที่เขาถามกันมาเยอะมากว่าแบบ พี่อ่านเห็นอะไรในตัววอแบบถึงแบบได้ตื้อสองรอบอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือต้องบอกว่าเป็นพี่แบงค์ พี่แบงค์คือ the best of the best of ขอนแก่น คือด้วยความที่ว่าพี่แบงค์อ่ะเขาเรียน เอ่อปอโทที่ขอนแก่นใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเขาก็จะเห็นรุ่นน้องคนนึงแบบ ตะมุตะมีด้วยความแบบว่าพี่แบงค์จะชอบสไตล์แบบเกาหลีหน่อย เอาฟังฟังทุกคนฟังนะ
อะไร
อะไร บอบอต้องเบาเสียงก่อน
ไลฟ์ไลฟ์คู่เลย
อะไรคุยกันเหรอ อ่ะถามถามบอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เดี๋ยวจะถามบออย่างเงี้ยแหละแล้วบอตอบตอบมาเป็นเสียงคือด้วยความที่ว่าเออ
ถามเอง อ่ะ
พี่แบงค์อ่ะเขาเรียนปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วส่วนบออ่ะบอเรียน บอเรียนที่มอขอนแก่นเหมือนกันแต่เรียนคณะสถาปัตยกรรม
ครับ
แล้วทีนี้ตอนตอนที่เขาไปเจอบอครั้งแรกตอนนั้นประมาณปีละ
ปีหนึ่งขึ้นปีสองมั้ง
ปีหนึ่งขึ้นปีสองด้วยความว่าตอนนั้นวอก็เริ่มมีความแบบ มีความแบบชายขึ้นมาแล้วความน่ารักต่างๆ เออ ปุ๊บ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่าอ่ะพี่แบงก์ก็เอ้ยเริ่มสนใจว่าเด็กคนเนี้ย เหมือนจะแบบมีแววนะอะไรอย่างงี้มากกว่า ก็เลยได้ไปติดต่อแล้วตอนนั้นทำไมเธอถึงปฏิเสธ
ฮะ
ฮะ
ผมแบบอ่า
อ่ะยังไง
มานี่ อุ้ย ตาดำมากเลย
ไม่เป็นไร
แบบพังมากเลยล้างไม่ออก
ไม่แต่มันฟิลเตอร์ได้อยู่ แต่มันฟิลเตอร์ได้อยู่
<laughs> แต่งหน้าล้างไม่ออก
อ่ะเล่า
ยังไงดีอะ
อ่ะเล่าเล่าก่อน
ก็ เห็นแบบ อ่าหนังหลายๆเรื่องทำกันไง
เออเออ
แบบ เคยดูเคยดูสามก๊กวะ
ยังไงอ่ะทำไมอ่ะ
ที่ตอนตอนเล่าปี่ไป เชิญอ่าจูกัดเหลียนมาเป็นกุนซือ
อ๋อ
ของเบ้งอ่ะ ต้องไปเชิญถึงสามรอบนะครับเขาถึงจะมา
เออเออเออ
ผมก็เหมือนกันต้องไป ต้องไปทาบทามถึงสองรอบครับถึงจะ
เออทำไมรอบแรกถึงปฏิเสธเพราะอะไร
ไม่รอบแรกก็รู้สึกว่า เราเราไม่ได้อยากเป็นท่านเนี่ยเราเรียนออกแบบมา
คือด้วยความที่เราเรียนสถาปัตยกรรมแล้วในใจเราก็ไม่ได้อยากจะมาเป็นแบบ
เออเราเรียนออกแบบมา
ในวงการขนาดนั้น
มูนไม่ได้คิดเลย
ไม่ได้คิดเลยในหัว
ไม่ไม่เคยคิดถึงเลยว่าจะมาเป็นอะไร
แล้วคิดว่าตอนนั้นตัวเองแบบเริ่มมีความแบบ น่ารักไหม หรือว่าก็ปกติสำหรับตัวเรา
อืมปกปกติเลย
แล้วมีคนอื่นนอกจากพี่แบงค์ที่แบบมาติดต่อปะ
ไม่มี
ไม่มีเลยเฮ้ยพี่แบงค์ตาถึงมาก
ไม่มีไม่มี คือ ตอนนั้น ไม่ได้คิดเลยไม่ไม่มีความคิดในหัวเลยว่าจะมาทำงาน
อืมอืมอืม ในวงการตรงนี้
ใช่ด้านนี้ก็ ว่าจะเป็น นักออกแบบอะไรเงี้ยเป็น
อ่าด้วยความที่แบบว่าเราเรียนสถาปัตย์ก็อยากเป็นแบบออกแบบผลิตภัณฑ์พวกนู่นนี่นั่นต่างๆ
ใช่
แต่สุดท้าย ครั้งที่สองช่วงปีไหน
อุ้ยนานเลย
ปีสามหรือสี่ปะ
ปีสี่มั้งปี
ปีสี่
ปีสี่ใช่
จุดพลิกผันตอนนั้นที่พี่แบงค์ไปติดต่อในครั้งที่สองของปีสี่ ทำไมถึงอยากจะแบบกลับไปอยากทำงานตรงนั้นอีก อยากจะแบบอยากอยากจะไปทำงานตรงนั้น
ไม่เห็นเขา เห็นเขามาสองสองรอบแล้วอะมาทาบทามสองรอบก็คิดว่า
อืม
เห็นอะไรในตัวเราเหรอวะตอนแรกเราไม่ไม่ได้คิดเลยแล้วก็เลยบอกว่า
อืม
อ่าในเมื่อโอกาสมันไม่ได้ เกิดขึ้นกับทุกค่นแบบเนี้ย
บ อยๆ อืม
ก็เลยอ่ะลองสักตั้งหนึ่ง
อืม
ก็เลยมาทำงานแบบนี้โอ้ยแต่ย้อนไปเท่ดีว่ะ
ในตรงนี้
มันสามก๊กเลยว่ะ
เออ ไม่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 พอพูดถึงแบบหลายๆคนอ่ะพี่พี่ไปเจอมาใน Twitter เขาบอกว่าเอ้ยพี่อ่านเห็นตัวอะไรในน้องถึงสองครั้งแต่จริงๆคือต้องบอกว่าเป็นพี่แบงค์ด้วยความว่าพี่แบงค์ต้องพี่แบงค์เป็นคนแบบว่าไปเจอวอลมาตั้งแต่แรกแล้วโดนวอลปฏิเสธครั้งแรกเลยนะ
ใช่
เออแล้ว ถือว่าเป็นคนแรกของพี่แบงค์ที่แบบว่าได้มาแบบดูแลสุดท้ายแล้วแบบ
อืม
ครั้งที่สองกลายเป็นพี่แบงค์เองหรือว่าเป็นวอลที่แบบกลับมาตัดสินใจที่อยากจะทำงานตรงนี้
พี่แบงค์มาอีกรอบหนึ่ง
แล้วตอนนั้นเราได้ คุยกับทางบ้านหรืออะไรไหมหรือว่า
ไม่ตอน
ตัดสินใจเองเลยเหรอ
มา เหมือนเขามี contact อยู่แล้วเขา
อืม
ตอนแรกอ่ะพี่แบงค์จะติดต่อผมมานานแล้วนะแต่ว่าผมเป็นคนแบบไม่ค่อยเล่น
อืม อืม
Facebook แล้ว
อืมอืมอืม
พอพี่แบงค์ทักอะไรมาผมไม่ตอบเลย
ไม่ตอบเลย
ไม่ตอบอะไรเลยก็อะไรเข้าเข้ามานึกว่า อะไรกันสักอย่างเขาว่า
เออ
โรคจิตหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยเออ
ก็เลยแบบไม่รู้
ก็เลยก็เลยไม่ค่อย
ด้วยความที่พี่แบงก์ก็เข้าหาโดยไม่ถูกวิธีก็เลยแบบว่ามีความกลัวๆหน่อย
<laughs> มา มาคอมเมนต์อะไรในโพสต์อะไรเฮ้ย
เออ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 
คนนี้มันยังไงวะ
เออเออ
ก็เลยเออเสร็จแล้วพอมาคุยด้วยอ๋อเขาจะทำงานด้านนี้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าตอนแรกก็เลยบอกว่าอ๋อผมไม่สนใจครับผม ผม
ด้วยความที่เราอะ
เออ <laughs> อยากเป็นด้านออกแบบมากกว่า
เป็นคนอยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วเรียนสารคามตั้งแต่เด็กแล้วก็มาเรียนมหาลัยที่ขอนแก่น
อืม
แล้วชีวิตเราไม่ได้จะต้องการเข้ามาในวงการบันเทิงตั้งแต่ตอนนั้น
อืมไม่เลย
แล้วพอมีการติดต่อท้าบทามมาครั้งแรกก็ทำให้เราแบบเฮ้ยเราไม่ได้ต้องการ
อืม
ก็เลยต้องปฏิเสธไปแต่พอครั้งที่สองปุ๊บ
ใช่
เขาได้มาติดต่ออีกรอบนึง ที่วอเคยพูดไว้พี่จำได้ว่าวอบอกว่า เออเขาคงต้องเห็นอะไรในตัวเราทำไมถึงต้องแบบมาครั้งที่สอง
อืม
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 ก็รู้สึกแบบ
นั่นแหละ
คิดผิดคิดถูกจากจากตอนนั้นที่แบบว่าได้เข้ามาทำตรงนี้จนถึงวันเนี้ย
ถูกนะ
อืม
ถูกถูกอยู่เพราะว่า มันเหมือน
เป็นประสบการณ์แม้ตั้งแต่แบบได้เริ่มก้าวเข้ามา
ไม่มัน มันก็เหมือนได้ทำอะไรที่
หลายอย่าง
ที่ไม่ชอบเหมือนกันเพราะว่า
อืม
เพราะว่างานด้านการแสดงอะไรมันก็เหมือนเป็นการออกแบบ character อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เลยได้ใช้
อืม
เอ่อระบบความความคิดที่เรา
อืม
ได้เรียนมาตอนมหาลัยอะไรเงี้ยพวก
อือฮึ
ยังไงอ่ะเหมือน อาจารย์สั่งว่า
อืม
ต้องออกแบบอ่าผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์นี้มาแล้วเขาให้โจทย์มาเราก็ต้องไปทำ
อือฮึ
research หรือว่าไป
อือฮึ
ไปวางแผนไปเริ่มต้นว่าปัญหามันคืออะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกันกับการเอ่อสร้าง
อ่า
character character หนึ่งขึ้นมาว่าเราต้อง
อืม ทำยังไง
เริ่มเอ่อเริ่มเข้าใจลักษณะนิสัยอะไรเงี้ย
จริงๆอยากย้อนไปอีกนิดนึงตอนตอนตอนที่ปีสี่ที่แบบว่าได้ตกลงกับว่าอยากจะมาทำตรงเนี้ยอยากรู้ว่าทางบ้านคิดยังไงตอนนั้น
ไม่ได้
แต่ส่วนใหญ่แบบด้วยความแบบเราเป็นคนแบบว่า ไม่ใช่คนในกรุงเทพหรือแบบอะไรเงี้ยเราเฮ้ยต้องทำงานในกรุงเทพนะพ่อจะเป็นห่วงไหมเรื่องการเรียนการเดินทางอะไรเงี้ยจะโดนหลอกไหมจะอะไรเงี้ยคิดว่าไงตอนนั้น
โอ้ยพ่อ พ่อกับแม่ก็
พ่อเป็นไง
เป็นห่วงอยู่ เป็นห่วงว่าจะ เอ้ยมันคืออะไรวะ
ก็งงๆเนาะเออ
คือ เออไม่เคย นั่นแหละก็เลยอืม
อ่ะ
นั่นแหละเป็นห่วง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดมา ทุกคน ก็ได้รู้แล้วว่าเรื่องราวต่างๆ อ่ะ ฉันมาตามสัญญาแล้วนะกับเรื่องราวต่างๆที่อยากรู้ว่าเอ่อจุดเริ่มต้นของพี่วอทำไมถึงสองครั้งสองเท้าทำไมถึง <laughs> สองครั้งสองคราวคือว่าอ่า ในการที่จะแบบได้การติดต่อก็ต้องขอบคุณทางพี่แบงค์นะที่ได้เห็นแววเด็กน้อยคนนี้ จาก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะได้แบบมีอันนั้นเอ้ยทุกคนเออหลายๆคนบอกว่าให้ไปดูอะไรนะ เอกกี้ซอยสามเอ็ดอ่ะอย่าลืมไปดูไปดูกันได้เลย <laughs> ไม่ไม่ฉันแค่แบบเอออยากมาแบบอันนั้นให้ฟังเฉยๆยินเหรอตอนนี้น้องยินไปอาบน้ำครับ ต่อไปเป็นของพ่อเหรอของยินไว้แบบ เออยังไงดีนะจะเล่าเลยดีไหมนะ ของยินเดี๋ยวไว้ค่อยก่อนดีกว่า ไว้แบบให้ทุกคนไปดูรายการเอกกี้กันก่อน เดี๋ยวจะไม่มีใครได้ดูกัน เอฟ ซี พี่อ่านจากสกลนคร <laughs> พ่อไปอาบน้ำฮะ ดูดูกันเลยดูกันเลย เอกกี้ซอยสามเอ็ดนะฮะ เข้าไปดูกันเลย เล่าเลย หลายๆคนบอกให้เล่าเลย เดี๋ยวค่อยเล่าได้ไหมอ่ะ มันจะได้มีเรื่องเล่าหลายๆวันไง ถ้าเล่าวันเดียวคือจบแล้วพี่ก็ไม่มาอะไรแล้วนะเออดึงเชงไปอีก <laughs> ใช่แล้ว พี่พร้อมก็อยู่ พี่พร้อมก็อยู่ พี่พร้อมเหรออึ๊บอึ๊บเดี๋ยวไปหาดูพี่พร้อมให้ พี่พร้อม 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 มีคนถามหา
อะไรฮะ กำลังเซ็นรูปอยู่ครับ ชื่อฮัลโหล เขาเป็นคนเรียกร้องปะ
อะไรนะ
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งอ่านทวิตเตอร์อยู่นะครับ ทุกคน นะฮะ อยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับที่
ฝากใครอ่ะ เขาไม่ใช่ธนาคารนะ
เอ้ย อยากจะฝากทุกคนนะครับ ที่เอ่อ พี่พี่ได้อ่านปะแบบ
อืม
บนเขาเรียกว่าอะไรวะบนบอส บนบอส บนพี่พร้อม
อืม อืม
ท้าทายอำนาจมืดนะครับอยากจะบอกทุกคนในที่นี้นะครับ คือผมไม่ได้เป็นศาลเจ้าพ่อหรือว่าศาลเจ้าปู่อะไรนะครับ ไม่ต้องมาบ่นนะฮะทุกคน
อืม
คือทุกคนสามารถทำได้ครับ แค่ทุกคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะขาดกำลังใจในการทำหรือว่า
อืม
ขาดกำลังใจในการที่จะทำสิ่งสิ่งนั้นนะครับ ก็อยากจะบอกไว้นะครับกำลังใจนะครับ มีเสมอนะครับ ถ้าน้องทำสำเร็จอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่จะไป เป็นกำลังใจให้น้องเอง
อ่ะโอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ ส่วนใครที่อยากได้รูปนี้นะครับ ก็สามารถ
ก็รอนะฮะรอ
สามารถโอนมาเข้าบัญชีผมได้นะครับรูปละสี่พันนะฮะ
<laughs> ตลก ตลกแล้ว โอเค บ๊ายบาย ไปแล้วฮะ